ประเทศมี7 วันอันตรายเนาะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะไม่มีสิทธิ์ห่อไม่มีสิทธิ์เล่น story เลย เพราะว่าทางประเทศงดเล่น story งดห่อ อุ้มทุกอย่าง เพราะฉะนั้น ปกติเคสนี้เป็นการห่อถูกไหมครับ
ครับผม
จับ ค่าปรับคูณ3ครับ
โอ้ my god
คูณ3
โอ้ my god
มีสลบ
ตำรวจที่เหลือไปไล่เคลียร์งานดำ
ครับกิจกรรมจบแล้ว
แยกย้ายก่อนตอนนี้แยกย้ายก่อนอย่าเพิ่งค่อยกลับมากิจกรรมใหม่
ไปก่อน
ไอ้ดับลูกไหนครับ
ลูกห้า
ห้าพี่ลูกห้าเล่นลูกห้าก่อนแล้วพรุ่งนี้ลูกแปด
ผมไป airdrop ไม่ได้แล้วครับผมโดนตำรวจรวบครับเรื่องน่าจะยาวครับผม
อยู่ข้างในสุดเลย
ทำไรอ่ะ
มานี่
ทดลองห่อศพครับน่าจะโดนยาว
กดโดนใบอ่ะนะ
ไม่รู้ สงสัยจะโดนใบด้วยนี่
ตำรวจนะบอกเราไม่รู้ก็บอกเราไม่รู้ก็อ้างไปไม่โดนหรอก
คงต้องโดนยาว
อยากลองเบลเลอร์ไงเนี่ยเหตุ
ไม่
ไม่ใช่ครับผมเป็นคนห่อครับไอ้นี่เป็นคนโดนห่อครับน้องชายผมเอง
เราเป็นคนห่อทีนี้ เราห่อเพราะอะไรครับ
คืออย่างนี้ครับผมซื้อรถมาใหม่ครับรถเบลเลอร์แล้วผมอ่ะมีความสงสัยว่าถ้าเกิดว่าห่อศพแล้วอุ้มเนี่ยมันจะซ่อนไหมผมก็เลยพาน้องชายมาลองแต่ผมบอกมันแล้วว่ามึงอย่ากดนะถ้ากดเป็นเรื่องแน่ ตามนั้นแหละครับผมว่ามันกดชัวร์
ไม่ครับคือเคสมันจะเด้งมาอยู่ที่หน่วยงานอยู่แล้วครับถ้าเริ่มห่อปุ๊บมันก็เด้งมาที่หน่วยงานเลยครับ
อ๋อจริงเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อแค่เริ่มห่อก็ขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับแค่เริ่มห่อก็ขึ้นเลยครับ
อันนี้คือห่อเล่นกันถูกไหมครับ
ครับก็ถ้าตามเจตนาก็ห่อเล่นครับผม <laughs> แต่จริงๆแล้วก็คือผมจะทดสอบครับว่ามันซ่อนไหมไม่ได้เอาตลกอะไรเลยครับ
เขาเป็นพี่ชายผมเองครับนามสกุลเดียวกัน ไม่ติดใจเอาความครับ
ก็ถึงไม่ติดใจเอาความครับอันนี้
แต่มันก็มีความผิดไงไอเวนเอ้ยเนี่ย
ไม่ได้ครับไม่ได้คือตอนนี้ ประเทศมี อันนี้ครับประเทศมี7 วันอันตรายเนาะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะไม่มีสิทธิ์ห่อไม่มีสิทธิ์เล่น story เลยเพราะว่าทางประเทศงดเล่น story งดห่อ อุ้มทุกอย่าง เพราะฉะนั้น ปกติเคสนี้เป็นการห่อถูกไหมครับ
ครับผม
จับ ค่าปรับคูณ3ครับ
โอ้ my god
คูณ3
โอ้ my god
แล้วก็ผมขออนุญาตแจ้งในส่วนของรายละเอียดของหมอนะครับ
ครับผม
ปืนก่อนถือปืนก่อนถือปืนก่อน
ห่อศพเพื่อนกลุ่มเดียวกันนะครับหรือว่าเป็นแก๊งหรือประชาชนกลุ่มเดียวกัน
ยับ
คนห่อเป็นแก๊งนะครับที่ผมตรวจสอบก็คือแบ็คลิสต์1.5 ล้านนะครับ
ครับผม
ส่วนต่อไปเนาะ
โอ้โห
เบื้องต้นน่าจะเป็นแก๊งนะครับ
หลายกระทงเลย
ในส่วนของสภาห้ามอุ้มห่อศพโดยพลการ
โอ้
ครั้งนี้เราอุ้มห่อศพโดยพลการโดยไม่มีการแจ้งสภาและไม่มีการทำสัญญา story กับสภาก่อน
ครับผม
โทษปรับตรงนี้อยู่ที่ 5M นะครับ
โอ้ my god เป็นหนี้หัวโตผมมีเวลาชดใช้หนี้เท่าไหร่ครับ คือผมพูดตรงๆเลยครับ เงินไม่พอครับผม มีแบบว่าสามารถติดลบได้ไหม หรือทำสัญญาภายใน3 วันคืนได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมของตำรวจมันเป็นคูณ3ถูกไหมครับ
ครับผม
ก็จะโดนปรับ150,000จำคุก60 นาทีครับ
โอ้โห ยาวๆผมจดก่อนครับแป๊บหนึ่ง
แต่คดีอาญาอะไรผมไม่ติดใจเอาความครับ
ตามหลักแล้ว การกระทำความผิดต้องโดนโทษอยู่แล้วครับ ตามกฎหมายของตำรวจ
มันหนีไม่พ้นน่ะบุรพากูก็ลืมนึกเรื่องนี้ไปเลยไอเวนเอ้ยมัวแต่ซนต่อได้เลยครับผม
โอเคในส่วนตรงนี้ก็นะครับเป็นโทษของตามหน่วยงานต่างๆส่วน
อีก สภาอีกค่ะ
พี่
สภาขอสภา5 ล้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่แป๊บนึงนะ
โอ้เช็ด
คุณตำรวจล็อกประตูหน่อยล็อกประตูหน่อยล็อกประตู
ว่าได้ขายรถทิ้งแน่เลยว่ะบุรพาเอ้ย
ตำรวจล็อกประตูหน้าหน่อยครับคนหนึ่ง
เพิ่งไปถอยรถมาวันนี้ด้วย น่าจะขายรถเอามาใช้ค่าแท็กซี่ด้วยนะมั้งพี่
กูว่างั้นแหละ ซวยแล้วเรา โดนลุง
คืออ๋อคือแค่ว่าถ้าเกิดพอห่อเสร็จปุ๊บ มันจะเด้งเลยใช่ไหมไม่ต้องให้คนที่โดนห่อกดแจ้งก็ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องมันคือการห่อเล่นกูลืมไปว่าเขาห้ามห่อเล่น
ครับ
มัวแต่นึกสนุกเนี่ย
อารมณ์เหมือนเราจกงานดำอะครับ พอเราจกปุ๊บมันก็เด้งแจ้งเตือนเลยครับ
ชิบหาย
ใช่ครับ
หมออีก 1.5 ผมจดก่อน รวมๆแล้ว 8M นี่หัวโตเลย
ยังไม่รวมทางของสนนะครับ
สอนออีก150,000
สอนออีก150,000พี่
จะอ้วก
สนจะโดนแยกต่างหากเพราะว่ามันเป็นคดี story ที่ไม่เกี่ยวข้องกับสภาต้องโดนแยกต่างหากอีก
อันนี้ทางนายกแจ้งว่าเป็นโทษคูณ3โทษที่เขาจะโดนคือปรับ150,000จำคุก60 นาที
ครับผม
เหงาเลย60 นาทีพี่
จะเหลืออะไรล่ะ กูนั่งเล่นกีตาร์ยาวๆละ
เดี๋ยวผมขอชี้แจงในส่วนประเทศก่อน
ครับผม
เดี๋ยวเราจะโดนของประเทศนะครับก็คือเป็นงานอุ้มห่อศพ โดยเวลาการโดยไม่มีการแจ้ง story ผ่านสภาเนาะจะโดนเต็มปรับเพิ่มอีก1M
ครับผม
นะครับของส่วนของประเทศ
โอ้ยไม่ก็จดก่อน
ซึ่งรวมกับค่าปรับของสภาไปเลยนะครับ
ก็เป็น 6M เหรอครับ
ใช่ครับ
จะอ้วก รับทราบครับ ขอโทษที่ทำให้วุ่นวายด้วยครับ ผมไม่มีข้อแก้ตัวครับผม ผมขอเวลา3-4 วันเดี๋ยวใช้หนี้ให้หมดเลยครับผม ตกปลายาวๆ
ผ่อนระบบผ่อนได้ไหมครับ
ไม่มีเว้ยไม่มีระบบผ่อนแรงนั้น
การใส่บิน
ของหมอจะไม่ได้มีจำกัดว่าคุณจะจ่ายเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะแจ้งให้ทราบก่อนครับว่าอันนี้มันจะเป็นแบ็คลิสต์แก๊งนะครับแบ็คลิสต์แก๊งถ้าคุณไม่ชำระก็หมอจะไม่ทำการรักษาทุกกรณีนะครับ
รับทราบครับผม
ของตำรวจเป็นการใส่บินครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเบื้องต้นผมขออนุญาตประกาศแบ็คลิสต์ก่อนนะครับ
ครับผม
แสดงว่าไม่ได้ผิดที่กูแล้วพี่ เพราะว่าพอมึงห่อปุ๊บเขารู้เรื่องเลยทันที
โอเค
ต่อให้กดไม่กดเขาก็มาอยู่ดี
ถูกต้อง
ทางสภาเนาะมันคือ 6M ถูกไหมเพราะตอนนี้รวมกับของนายกมาด้วยกันเนาะ
ครับผม
เรามีจ่ายนะตอนนี้ไหม
ณตอนนี้ที่ผมมีทั้งเนื้อทั้งตัวเลยคือ1M ครับผม 1M มัดจำก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมทำสัญญาไว้ขอเวลา3 วันครับสภา
เราขอเวลา3 วันเพราะฉะนั้น เดี๋ยวร่างสัญญาให้ครับเพราะฉะนั้น ใน3 วันข้างหน้าเดี๋ยว ระบุรายละเอียดว่าจ่ายยังไงกี่โมงเนาะ
ได้ครับผม
ร่างสัญญานะครับแป๊บนึงนะ
ได้เลยครับ เลียวน้องรัก
ก็งั้นรวมทั้งหมดก็ประมาณ8,150,000ใช่ไหมครับ
กลมๆก็ประมาณ8 ล้านนั่นแหละ
บัตรประชาชนนะครับ
ตกปลายาวเลยเนี่ย
ให้เคลียร์กับสภากับหมอก่อนเดี๋ยวค่อยทางเราค่อยว่ากัน
โอ้โห ตอนแรกรอดแล้วแท้ๆ แม่งเอ้ยไม่มันหนีไม่พ้นเราบอกให้
ให้หมอเขาดำเนินการให้เรียบร้อยให้สภาดำเนินการ
บันเทิงเลยพี่เอ้ย
จะร้องไห้
ค่าทดลองอุ้มศพโดนไป 8M
เหี้ยอย่างมึนอ่ะ
ตำรวจที่อยู่ขึ้นนี้ย้ายกลับขึ้นหนึ่ง
พี่บินไปฟาร์มเลยก็ได้นะครับผมไม่ว่าพี่เลียวครับ
และตำรวจมาไวด้วยนะ
เอ้ยตำรวจมาไวอยู่แล้ว หาทำชิบเป่งเลยไอ้เหี้ย
ก็ถ้าถามว่าตำรวจรีบขนาดไหนเหรอก็เนี่ยชุดสงกรานต์กันทั้งนั้นอ่ะที่ไปอ่ะ รีบขนาดไหน
ไม่เปลี่ยนแล้วเครื่องแบบ
ทุกคนก็ไปชุดนอกกันหมดอ่ะ
โอเคครับในส่วนของหมอเรียบร้อยนะครับถ้ายังไงสะดวกจ่ายเมื่อไหร่ก็สามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลได้เลยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบเคลียร์ทั้งหมดภายใน 3-4 วันนี้ครับผมน่าจะก่อนวันที่17ครับ
เดินไงประกาศแล้วนะแบ็คลิสต์ดูจี ดังเลย ดังเลยสงกรานต์นี้
เฉยเลย
ขอโทษครับ มันจะไม่ทำแล้วครับ
ค่าแบ็คโดนอะไรไหมอะค่าแบ็คลิสเท่าไหร่
ค่าแบ็คลิส
ไม่ครับไม่ครับ
สภา5 ล้าน
จะทำ
ของตำรวจอีก150,000ของหมออีก1.5 ล้าน
โอ้ ย
ตกปลายาวๆแต่กำลังทำสัญญากับเขาครับว่าขอเคลียร์ภายใน3 วัน
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช้หมออะโดนแบ็คลิสต์ยกแก๊งด้วยอะ
เออรอสภาที่หลังไงเดี๋ยวเคลียร์ตำรวจกันนี่ก่อนก็ได้
แล้วที่เฮียเพิ่งซื้อใหม่แพงเนาะ
เออวะรวมทั้งหมดรถที่เพิ่งซื้อ
แพงเนอะ
20M
เคลียร์ตำรวจกับหมอก่อนสภาไว้ที่หลัง
คันนี้บทเรียนแพงเนาะ
นั่นน่ะสิ
ควายจริง ๆ เลยพี่ชาย
เดี๋ยวกูคุยกับสภาแป๊บนะ
กี่หน่วยงานวะเนี่ยพี่สภาตำรวจหมอ
3หน่วยงานครบระบบ
แล้วก็ไม่อ่านกฎดี
กูไม่รู้นี้ไม่เคยทำมึงก็จะไปหาทำในแบบเนี้ย
ๆ บอกตัวเองเหอะไก่เฮียดกอะ
มีสอบถามเพิ่มเติมครับเบื้องต้นเราจะจ่ายก่อนไหม 1M หรือว่าจะรวบทีเดียว
เออผมว่าขอรวบทีเดียวเลยดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยว1 ล้านผมต้องเก็บไว้ติดตัวเดี๋ยวจ่ายนู่นนี่ครับผม
ไว้ทำทุนซื้อเหยื่อตกปลาครับ
เพราะฉะนั้นผมนัดจ่าย 17 เวลา3 ทุ่มนะครับ โอเคเนาะ
รับทราบครับผมวันที่ 17 เวลา3 ทุ่มผมจดก่อน
โอเคพี่เดี๋ยวผมดูเบิกรถไป
บทเรียนราคาแพง 8M
ผมจะไม่ทำแล้วครับ
สภาครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดวันนั้นจ่ายไม่หมดหรือว่าจ่ายไม่ทันจะเป็นยังไงอะครับ
อ๋อผมกำลังจะเขียนโทษเพิ่มให้ครับ
โอเคครับ โอเค โอเคครับ บทเรียนราคาแพง 8 ล้าน
โอ้ยเฮียกูจะร้องไห้ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเฮียตกปลายาวๆเลยสัตว์โอ้โห
สักครู่นะครับ เมาส์ผมดับขอเวลา1 นาที
ก่อนอื่นเลยนะ ต้องรีบแก้แบ็คลิสต์หมอก่อนเดี๋ยวเพื่อนในแก๊งซวย คุณตำรวจครับไหนๆผมก็ ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ ให้ความร่วมมือลดเหลือสัก30 นาทีได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
โอ้โห
ผมมีอีกตัวเลือกหนึ่งให้คุณคือการอันเจลแต่ว่าค่าปรับคุณเนี่ยก็จะมากไปอีก
โอ้โห เห็นใจผมหน่อยนะครับผมไม่รู้ครับนี่ครับรู้เท่าไม่ถึงการครับผม
จะคุยกับผมอีกทีนะครับหลังจากจบจากสภาแล้วก็หมอ
ได้ครับผม รถคันนี้ ดีทุก โอ้โห เสียค่าไฟมาจ่ายตังไอซีไอ้เหี้ยตกปลากี่ EP ตกปลายาวๆกูบอกเลย
นี่ขนาดพี่น้องกันนะเนี่ย 8M ถ้าไม่ใช่พี่น้องน่าจะทะลุ 10M แล้วมั้งเนี่ย
ไม่มันทุกกรณีมันข้อหาเดียวกันหมดเลย
อ๋อ
กูจะบ้าตาย
ไม่ว่าจะพี่น้องหรือไม่พี่ไม่น้องไม่ติดใจเอาความก็จะโดน 8M อยู่ดี
ใช่แล้ว
โอเคครับเราทักมาเบอร์153791ครับ
153791ครับ นี่ครับผม ไม่ได้สวยธรรมดาโคตรสวย ต้องซื้อแพ็ค899แล้วเอาไปขายจริง ขายทุกอย่าง จริงนะครับอันนี้ต้องขายทุกอย่างยกโอ้โหมาเป็นเอกสารเลย โอ้โหแชท
ครับทำสัญญามันต้องเป็นเอกสารอะ
อ๋อผมเข้าใจครับ
อ่านให้เรียบร้อยนะ
ทางคุณเศรษฐาได้การข้อหาห่มศพโดยที่มีโทษข้อ2ในกฎประเทศ1,500,000
สุขสันต์วันสงกรานต์
มีตรงหนึ่งผิดพลาดนะครับ
นัดค่าชำระปรับเพิ่มโอ้โหปรับเพิ่มวันละ1 ล้านไว้บุรพาถ้าเกิดว่าจ่ายไม่ตรงเวลา
ตำรวจที่เหลือไปทำงานกันไป เดี๋ยวเวลาตรงนี้ เดี๋ยวพี่อยู่ไปต้น
โอ้โห ค่าปรับวันละล้าน
Yes เรียบร้อยแล้วครับสภา
ครับชื่อสกุลชื่อแก๊งแล้วก็สัญญาให้ด้วยครับ
สักครู่ครับ เศษตังเหลือใช้ แก๊ง
สุขสันต์วันสงกรานต์
ถูกต้องครับผม เรียบร้อยครับ หมอลำแม่ง
อะไรนะครับ
อ่านเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมทุกอย่างไม่ผิดครับ
อ่าใช่ ให้เราพิมพ์ชื่อสกุล
เซ็นรับทราบสัญญาด้วยครับ
ชื่อแก๊งแล้วก็สัญญาให้
อ๋ออ๋อ
ลงชื่อครับ
ผมด้วยครับ
อ๋อโอเคครับผม นี่ครับผม
รับทราบสัญญาด้วยครับ
รับทราบสัญญา
เรียบร้อยครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษที่วุ่นวายครับ
เปิดประตูให้สภาคนหนึ่ง
ไหน ต่อกับตำรวจต่อ
ใช่อะดิ ครับผมพร้อมแล้วครับ <laughs> มึงโคตรมึน
คุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจครับ
สักครู่นะครับสักครู่นะ
เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวแก้แบ็คลิสต์ให้ก่อนเลยนะรอแป๊บหนึ่ง
ชิวเฮียไปคิดเยอะ
<laughs> ทำไมรถ Baller คันนี้มันแพงจังวะ
เบียร์จะบอก
ว่าไง
มันลั่นใส่ น้องเราวันนั้นผมลั่นไม่หยุดเลยนะไอ้แก๊งเฮียเนี่ย
แก๊งอะไรอ่ะ ชื่อแก๊งว่าอะไร
เซิร์ชไงไอ้แก๊งที่มันชอบเก่งกับไอ้แก๊งใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาได้ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ
อ๋อ
ช่วย
หลังสงกรานต์ทิมเลย
555
ขอบคุณมากครับ
มันเอาหมดอ่ะ
100 บาทอุ้ยขอบคุณมากครับช่วยค่าแพ็ค100 บาทขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ หลังสงกรานต์ทิมเลยดูเขาก็อยากเล่นกับเราเหมือนกัน
แล้วเฮียไปห่อประชาชนทำไมอ่ะ
อยากลองว่า Baller มันซ่อนไหมอ่ะซ่อนศพไหม
คุณตำรวจถ้าผมติดคุกด้วยเวลาหารสองได้ไหมครับ
รอคุยกับผบ.รอคุยกับผบ.ห้องนี้
โอเค
รอคุยคนนู้น
เดี๋ยวลงเข้าวงมายังไง
ทั้งสองคนน่าจะรู้ในส่วนของความผิดพลาดที่ตัวเองได้กระทำขึ้นถูกต้องไหมครับ
ครับผมรับทราบทุกข้อกล่าวหาไม่มีแก้ตัวครับผม
โอเค
เคลียร์แบ็กซิตก่อนเลยเหลียว
เบื้องต้นเราจะโดนอยู่ที่3ข้อกล่าวหานะครับเบื้องต้น คนหัวชมพูชื่ออะไร
เศษตังเหลือใช้ครับ
แล้วอย่าไปหาทำอีกนะ
เศษตังจะโดนอยู่ที่อุ้มอำพรางนะครับ
ขอบคุณมากครับเดมอนอุ้ย 500 ขอบคุณมากครับกูรอดแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดมอน
เบื้องต้นเรามีการขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่ เป็นในส่วนของการทำงานที่เจ้าหน้าที่รันภารกิจอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
รันรูทีนอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีการในส่วนของห่อศพขึ้นมาเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
จึงทำให้เจ้าหน้าที่จำเป็นที่ต้องทิ้งเคสที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
จะถือว่าเป็นการก่อกวนนะครับเป็นการขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่โดยตรง ต่อมานะครับจะเป็นข้อหาที่2หลบหนีการจับกุมหรือในส่วนหรือก่อความวุ่นวายนะครับเบื้องต้นตรงนี้เศษตังที่เศษตังจะโดนจะเป็น
ครับผม
ข้อหาหลังนะครับก่อความวุ่นวายในพื้นที่สาธารณะนะครับ
เดี๋ยวโทรหาตุลา
ถ้าเป็นบิลปกติจะถูกปรับอยู่ที่ 89,000 นะครับ
ครับผม
เจลอยู่ที่ 40 นาทีนะครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมเอาชื่อขึ้นให้ครับ
จะมีโทษตามการคูณนะครับ ทางเมืองอนุญาตให้คูณ 3 นะครับ ขออนุญาตคูณคดีนะครับ
ครับผม แม่งเอ้
เราจะถูกปรับอยู่ที่
ย
267,000 ดอลลาร์นะครับจำคุกอยู่ที่ 120 นาที
หกสองชั่วโมง
อันนี้ ผมจำเป็นที่จะต้องขออนุญาตบังคับ unjail อันนี้สะดวกไหม
บังคับ
เพราะว่าเราต้อง unjail เพราะว่าไม่งั้นเราจะหาเงินคืนสภาไม่ทัน
อ๋อได้ครับขอบคุณมากเลยครับ
ผมจำเป็นที่ต้องขออนุญาตบังคับ unjail ให้นะครับ แต่มันจะเหลือขั้นต่ำได้แค่ 20 นาที
ได้ครับผม
นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับ คุณตำรวจ เดี๋ยวผมจะรีบหาเงินมาคืนสภาให้ครับ แบบด่วนๆเลยตั้งแต่ตอนนี้เลยครับผม
ต้นอีกคนหนึ่งทำคดีเช่นเดียวกันเป็นในส่วนของการสมรู้ร่วมคิดคดีแดง ขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่หลบหนีการจับกุมหรือก่อความวุ่นวายในพื้นที่สาธารณะ
อุ๊ยขอบคุณมากนะครับที่โอนมาช่วยครับ
3 ให้เหลือขั้นต่ำแค่ 20 นาที เสร็จตั้งขอ ID ครับ
855ครับผม
ถ้าในกรณีของเรานะครับ รายชื่อจะถูกบันทึกในส่วนของคดีของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ครับผม
ถ้าหลังจากนี้มีการ
อ่ะเสียงกระตุกพี่
เสียงกระตุกครับเสียงกระตุก
ไม่เป็นไรรอเขาก่อน
ต้องขออนุญาต
กระตุกกระ
คดี
แต่คร่าวๆเข้าใจแล้วครับผม ถ้าเกิดว่าก่อเหตุอีกก็จะโดนเป็นคูณสอง
อุ้มเขาทำคดีแยกอาหารคนตัวตรวจบัตร
ดีไม่โดนใบ
ถ้าเป็นในส่วนของการหลบหนีหรือว่าเกี่ยวกับคดีที่เป็นในส่วนของเมื่อเข้าแบ็คลิสต์
คนไทยไม่ทิ้งกันน้ำใจ
ถ้าเจอหน้าเหตุ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
ได้เลย
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมเอาชื่อขึ้นให้ครับ คนที่ donate มาเมื่อกี้ทุกคนเลย รับทราบครับผม
พยายามระมัดระวังนะ
ครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ แบบนี้ครับผมจะเตือนคนอื่นด้วยครับ <coughs> แม่งเอ้ย
กระเป๋าไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ
คนโดนแทง
ครับผม
เรื่องคดีเป็นอย่างหลังครับก่อความวุ่นวายในที่
ต้นเดี๋ยวรอก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่อธิบายกับเขาอีกทีหนึ่งคนนั้นนะ
ครับครับ
แม่งเอ้ยชีวิตบัดซบชีวิตบัดซบคนไทยไม่ทิ้งกัน คนไทยไม่ทิ้งกัน ตกปลากันยาวๆ เอาล่ะครับ